Plants vs Zombies ครับกับคาร์ทโตะเกมเมอร์ตอนนี้เราก็มาถึงเลเวลที่ 5 ของโหมดพูแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าคลิปก่อนหน้านี้เราได้ปลดล็อกพืชสุดโหดมานะครับ อยู่ในโหมดอัปเกรดเดี๋ยวมาดูว่าคือพืชอะไร ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับทุกคน โหมดพูผมก็ยังชอบเหมือนเดิม กลับมาแล้ว Crazy Dave เรื่องตลกเกี่ยวกับกระบวนการซอมบี้ บางครั้งก็ทำให้ซอมบี้ออกมาน้อยมาก เล็กจริงและใจร้ายจริงๆ เราต้องปกป้องเรา มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วกับขบวนการซอมบี้ทุกคนเหมือนว่าซอมบี้มันจะปีนขึ้นมาจากกำแพงด้านข้างของเรา มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ Gatling ผมล่ะ <laughs> มันมาถึงขบวนการ ล้อเลื่อนอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหมาแล้วได้เวลามัน โอ้โห ไม่น่าใช้เลยเมื่อกี้ เราคิดอะไรอยู่วะทุกคน แต่เราใช้ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บ cherry bomb ไว้ก่อนละกันทุกคน เอา pea shooter ไปก่อน แล้วก็ มีใบบัวละ อุ้ยแรงมากทุกคน คือแบบซอมบี้มันเล็กมากนะครับ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าซอมบี้เล็กมากนี่แหละทุกคน ซอมบี้เล็กมาก <laughs> เมื่อกี้ที่แบบคาลิซี่ได้บอกว่าซอมบี้เล็กมากมันก็เล็กจริงๆ อุ้ยเหมือนว่าเลนนี้จะบรรลัยแล้วครับทุกคน 3 2 1 เรียบร้อย ขบวนการซอมบี้เล็ก เอาเลนไหนที่ยังไม่มีโบนัสก็วางไปก่อนครับทุกคน แล้วผมจะขุดอันนี้ออกก่อน โอ้โห ปลดล็อกไวมากนะครับ ปลดล็อกพริก <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ปลดล็อกพริกแล้วทุกคน ซึ่งเสร็จไปแล้วนะครับกับมินิซอมบี้ ปลดล็อกพริกมันแล้วครับทุกคน Jalapeno นั่นคือน่าจะแบบเขาบอกว่าทำลายล้างซอมบี้ทั้งเลนนะครับ น่าจะแบบปล่อยแบบคลื่นแบบคลื่นไฟแบบว่าทั้ง wave เลยนะครับทุกคนเป็นแนวยาว อู้น่าสนใจตะลุยเลยไหมทุกคนไหนๆมันก็มาละพริก Jalapeno ของเรา เว้ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ มันมีซอมบี้อะไรมาทุกคนมีซอมบี้ใหม่ครับที่ว่าเป็นรถเครื่อง ชื่อว่าซัมโบนี่ไม่รู้ว่าเขาจะทำลายล้างยังไงนะครับ เอาล่ะทุกคน ผมจะต้องเอาสิ่งแรกเลย sunflower แล้วก็ Jalapeno ทุกคนพริกแดง oh my god เดี๋ยวนะ เราต้องเอาอะไรไปดี lily pad อย่าลืม แล้วก็เป็นวอลนัทเอาเดี๋ยวผมจะเอาที่สำคัญไปก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้สามารถล้างทั้งเลนได้เลย ต่อไปก็เป็น pea shooter ละกัน แล้วก็เป็นที่ดึงซอมบี้ลงในน้ำ แล้วก็ขาดอีกหนึ่งตัวอย่างนั้นหรอ ตอนนี้เอาเป็น snow pea แล้วกันครับปะทุกคนตะลุยกัน รอบนี้เอาแบบเป็นเริ่มต้นเลยครับ แล้วก็พืชที่แบบโหดๆไปเลย มีพืชที่แบบว่า basic แล้วก็เป็นพืชที่แบบอัปเกรดโหดไปเลย อยู่ในแบบว่าต้นเกมแล้วก็ กลางเกมละกันประมาณนี้ มีพืชกลางเกมท้ายเกม <laughs> เดี๋ยวผมจะวางต้นทานตะวันให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ ค่อยซื้ออย่างอื่น เดี๋ยวเรามาลอง Jalapeno เราพริกแดง โอ้โหซอมบี้มาไวมากยังไม่ทันได้วาง อะไรหมดเลยตอนนี้มี2ธงโอเคอย่างนั้นผมจะวางต้นทานตะวันประมาณสัก2แถวถ้า2ธงอะนะ มาไวมากซอมบี้เลนล่างยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับมันมาละ เอา Pea Shooter ไปก่อน โอ้แต่ Pea Shooter ผมไม่น่าเอามาเลยทุกคนผมน่าจะเอาแต่ Snow Pea มาก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เอาเป็นแบบตัวยิงโหดๆมาแต่ไม่เป็นไร ยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมต้องซื้อ lily pad มาก่อน เพื่อที่จะวางต้นทานตะวันเพิ่ม ทุกคนต้นเกมไปก่อนนะครับเรื่อยๆชิวๆยังไม่มีอะไรเยอะ lily pad มา ซอมบี้ค่อยๆทยอยออกมาทีละตัว2ตัวนะครับ ยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น โอเคได้มา1แถวแล้วผมก็จะวาง lily pad ไว้ก่อนสำรอง โอ้โหเลนบนมันมาแล้วครับทุกคน Clone Head ซอมบี้ ผมอยากได้เป็น Snow Pea 175ขาดอีกแค่ดวงเดียวทุกคนมาทันไหม โอเคมาทันวางไว้ก่อน slow ไว้ก่อนครับตัว slow นี่สำคัญ โอเควางให้มันกินวอลนัทไปด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะวางเป็น lily pad ไว้ก่อนแล้วก็วางต้น sunflower อีกถ้าเกิดแล้วเราได้2แถวอะทุกคนก็คือชิลละสบาย เลนล่างผมจะไม่ซื้อ Pea Shooter ผมจะซื้อเป็น Snow Pea มากกว่า โอเค เดี๋ยวให้เป็นโยเดี๋ยวรอแบบธงแรกนะครับผมจะใช้เลยพิกอะทุกคนเลนไหนที่แบบผุดขึ้นมาเยอะๆเจอผมแน่ <laughs> เลนไหนที่มันผุดมาเยอะเจอผมแน่นอน โอ้โหตอนนี้ซอมบี้เริ่มทยอยออกมาเยอะแล้วครับเราก็ต้องรีบวาง Snow Pea แล้วก็ Pea Shooter ไว้ก่อนในการสร้าง damage หลัก ที่เหลือก็เป็นต้น Sunflower เพราะว่าตอนนี้ยังน้อยอยู่ต้องการต้น Sunflower เยอะกว่านี้ Snow Pea แถวที่2 Perfect แล้วก็วาง lily pad ไปเรื่อยๆ เพราะว่า lily pad ค่อนข้างที่จะใช้เวลา cooldown นานมากครับ Tangle ไว้ก่อนเลยมาสาหร่ายช่วยหน่อย <laughs> สาหร่ายเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินครับเวลาซอมบี้น้ำมา ไอ้พวกที่อยู่ในน้ำอ่ะทุกคนฉุกเฉินอ่ะช่วยได้ดีมากเลย ตอนนี้เลนที่เป็นน้ำเราขาดไอ้พวกสร้าง damage หลักอยู่ครับ ขาดพวก Pea Shooter พวก Snow Pea อยู่ เดี๋ยวผมจะรีบวางไว้หน่อย โอเค Snow Pea มา ตอนนี้ผมได้ต้นทานตะวันครบทั้งหมดที่ผมต้องการละ ที่เหลือก็แค่ตัวสร้าง damage หลักโอเคโอ้ยผมว่าชิลทุกคนธงนี้นะเว็บนี้นะเพราะว่าเรามี Jalapeno นะครับพริกแดงสุดร้อนแรงผมว่าเราไม่น่ายากหรอกคือแบบชนะแบบชิวๆแน่นอน มาแล้วตัวเปิดธงแรกของเรา <laughs> ไหนมีเลนไหนที่เราให้เราแบบทดลองพลิกได้หน่อยไหม Jalapeno ของเรา โอ้โห ในขอลองพลิกโอ้โหไม่ทันได้ลองพลิกเลยครับทุกคนมันตายกันหมดละอุ้ยรถมานี่แหละเลนบนรถมันมาละ เดี๋ยวผมลองใช้พริกแดงของเราดิ บูม <laughs> รถแรงจะมาสู้พริกแดงได้ยังไงล่ะครับรถเองแรงแต่เองก็สู้พริกแดงพี่ไม่ได้หรอกน้อง เป็นไงล่ะทุกคนเจอพริกแดงของเราไป <laughs> โอ้ยสะใจว่ะพริกแดงอ่ะทุกคนแต่ว่าใช้เวลา cooldown ค่อนข้างนานหน่อยนะครับเดี๋ยวรอก่อนเฮ้ยผมรู้สึกสะใจว่ะพริกแดงโคตรแรงอ่ะ แรงแบบไฟไหม้อ่ะ ไอ้ซัมบอนนี่ไม่ไหวหรอกไอ้รถแรงอ่ะเจอพริกแดงผมหน่อยไหม <laughs> โคตรบ้าเลย พริกแดงที่สามารถเผาไหม้ซอมบี้ได้ โอเคเดี๋ยวรอก่อนโอ้ตอนนี้เงินเราเยอะมากเลยครับทุกคน ผมอยากได้ผมอยากลองแบบดูดิว่าอยู่บนน้ำได้ไหม3 2 1 พูม <laughs> สะใจว่ะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้าง cooldown นานนะครับนี่คือข้อเสีย นอกนั้นคือดีหมดแหละแต่ข้อเสียคือค่อนข้างใช้เวลานานหน่อย โอ้เสียดายอ่ะทุกคนที่มันติดแบบเวลานานหน่อยนะครับ ที่มันติดแบบว่า cooldown นานหน่อย นอกนั้นคือแบบชิลละ เดี๋ยวผมจะเก็บ cooldown ไว้ดีกว่าใช้ตอนอีกธงสุดท้าย ตอนนี้ก็พยายามใช้วอลนัทมาเยอะๆเพื่อแบบว่าฉุกเฉินจะได้ดูซอมบี้ไว้ เอ้ผมอยากรู้ว่าไอ้รถนั้นมันแบบไถพืชเราได้หมดทุกอย่างเลยหรือเปล่า ไอ้ตัวรถอะไอ้ตัวซัมบอดี้อะ มันน่าจะไถ พืชเราทุกอย่างในแบบราบคาบเลยหรือเปล่า รู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างชิลนะครับแล้วดูต้นทานตะวันเราอ่ะตอนนี้เรามีดอกทานตะวันถึง 1,700 ทุกคนคือเยอะมากอ่ะไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรละ <laughs> คือเยอะเกินอ่ะเยอะแบบเยอะเกินโอ้โหจะทะลุไป 2,000 แล้วครับตอนนี้ 1,875 แล้ว ไวมากเลยทุกคนมาละมันสตาร์ทเครื่องละเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันแบบสามารถไถวอลนัทเราได้หรือเปล่าเราขอลองดูก่อนนะทุกคน อ๋อมันคือขี่ทับวอลนัทขี่ทับพืชเราได้เลยรัวๆเพราะฉะนั้นต้องเจอ <laughs> เจอพริกแดงไงล่ะครับรออะไรไม่ทั้งคัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้มา ไปลงน้ำไปน้อง ลงน้ำไปน้อง โอ้ชิลแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมมีเงินสะสม 3,500 แล้วแต่ว่าไอตัว Gatling ในคลิปก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะ ไม่รู้ว่าเราต้องเอาไปใช้ในโหมดอัปเกรดอะไร โอ้ยโดนกินไปแล้วหรอไม่นะกินวอลนัทไปก่อนน้องเดี๋ยวผมจะต้องขุดต้นทานตะวันออก แล้วก็ ขุดต้นทานตะวันออกใส่ snow pea ไปแล้วก็ pea shooter ไปเพราะว่าตอนนี้อ่ะเราเยอะละ เรียบร้อยไหมทุกคนปลดล็อกสิ่งใหม่แน่นอน เรียบร้อยครับปลดล็อกสิ่งใหม่เหมือนว่าจะเป็นพืชมีหนามแหลมๆบนหัวใช้100ดวงอาทิตย์ มาดูว่าจะคือพืชอะไร ฟิว Spiky weed Spiky weed ก็คือถ้าเกิดมีรถเหยียบอะครับทุกคนไอ้ซัมบอนี่ที่เป็นรถอะถ้าเกิดเหยียบนะครับจะทำให้ยางรั่วแล้วก็ถ้าเกิดมีซอมบี้มาเหยียบไอตัว spiky weed ก็จะทำร้ายซอมบี้เหมือนกันโอ้โหโคตรดีอะครับเหมือนว่าจะเป็นกับดักหนามนั่นแหละครับทุกคน น่าสนใจนะครับตัวนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอน EP ต่อไป Plants vs Zombies นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะด้วยเป็นไงบ้างกับพริกแดงนะครับหรือ Jalapeno คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ